วมเครื่องใน60 บาทเผ็ดกลางขมกลาง ครับเนื้อรวมเครื่องใน60 บาทเป็น น้องบ้าสวัสดีค่ะ บอแมน พ่อกาจับคลิปอยู่เมื่อกี้เห็นบอก ออกน้ำกันเราได้เมื่อกี้เนี่ย มันมาออกน้ำกันเด้อ มาชิมบอกเด้อ ให้เรามาชิมบอกเมื่อกี้เราไม่ดื่มออกคลิปอยู่เผ็ดกลางขมกลางเลยเนาะ รสจัดเผ็ดกลางขมกลางครับผมแล้วก็ กลางขมกลาง เอาจานมาเอาจานมาที่คนลาบมาด่วนเลย คุณสวยเอาที่คนลาบขึ้นมาใส่ คนเลยแล้วจะบอก กลางขมกลาง เอา กลางขมกลาง มาดู60 บาท หนึ่งครึ่งอันนี้หนึ่งครึ่งมีเกลือ
ได้ไร
นี่น้ำเกลือ
ถอนตัง 400
เผ็ดกลางใส่พริกช้อนเดียว1 2 3ขมกลาง1 2 3น้ำไม่ใช่น้ำ2ถ้วยครึ่ง น้ำถ้วยครึ่งนะ เกลือ มาชิมก็ได้ออกคลิปน้ำกันอยู่ ผมไม่ให้เราผมมาชิมก็ได้ น้องล่ะมาชิมออกคลิปน้ำกันมาน้ำกันมาแม่นบอก
สวัสดีครับ
ฮะโอ้ยคนละมาไว้มาน้ำกัน โอ้ยน้อง ว่ามันอยู่คือกันแท้ บ้านน้องครับอ้าย ว่ามันมาน้ำกัน ชิมบ่ แม่มาชิมบอกว่ามันมาน้ำกันขอดูหลายๆเด้อ จังมาว่าอ้ายเราก็ได้แฟนงามของเรา บ่ได้บ่แม่นพี่น้องเข้าใจผิด เราเข้าใจผิด ว่าป้าเราก็ได้แฟนมันงามแต่ป่านนางฟ้าแท้สัก บ่ได้บ่แม่นมาคนละมาครับผมตอนนี้ก็คลิปหน้าเจอกันก็แล้วกันครับผม